ให้สามพันบาท
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
อีนั่นน่ะ
โอ้
ปกป้อง
ต้องหกสิบติ
ยกเงินให้เขาก็เอามันมา
ค่ะ
เออเขาสิมากอดเฮาหั่นล่ะแต่ว่าไปหม้องใดก็มีแต่คนย่างไปมีแต่คนเขาอายนะไป
ขึ้นมาหลาย
อืม
มาเขาเลย <laughs> ย่างหนีมาซะเอาเงินให้แล้วน่ะ
ลูกเอ้ยหัวใจ
จ้ะ
เอาเงินมาให้ตัวของละจกใบเงินออกมาเขาให้กัน
วาย กว่าจะเจอ ดีที่
ป้าต้องสามพันผลตัวนี่ว่าซั่น
ยังปลอดภัยดีใจเออพ่อแม่
ดีใจน้ำมัน
ก็เลยเอาคืนให้เขาไปสองพัน
เกิดรักมัน
คนหลายหลาย
อืม
ตัวของเอาไว้พันหนึ่งก็เลยอันอีนั่นก็เลยย่างหนีเอามันให้เงินกูตัวนี่ว่าซั่นมันเดี๋ยวบ่เอาคืนมา
ค่ะ แม่บัวได้เสี่ยงเลขบ่
คิดว่าฝันดีอยู่จ้ะ
แม่บัวได้เสี่ยงตัวเลขบ่ค่ะ
ก็เสี่ยงอยู่
แต่ว่าก็ขอฟังเพื่อว่าเพื่อผู้เพิ่นเข้ามาทีหลัง เพิ่นอยากฟังความฝัน
ค่ะ
โอ้
ของแม่บัวใหม่นะคะ
เดี๋ยวฟังมันกันนะเดี๋ยวตรวจสอบมัน
ค่ะ
เอาความฝันเริ่มใหม่เนาะ
ค่ะ เพราะว่าบางท่านเพิ่นเข้ามาฟังแต่เขามา
ค่ะ ที่ว่า
จ้ะ
เห็นใหม่จังซี่นะคะ
ที่ว่าฝันเห็นเทวดาแหมจ้ะ
จ้ะฝันเทวดานี่ก็ฝันว่าเพิ่นโปรยเงินมาให้เทวดาน่ะเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาสามเที่ยเพิ่นก็ว่าน้องมาให้เต็มกระตาพุ่นน่ะเก็บเอาผู้เดียว
โอ้เงินนี่บ่ล้นว่าหวานใหม่
แม่น
ครับผม
เทวดาเป็นลักษณะจั่งใดค่ะเทวดา
จ้ะ เทวดาเพิ่นก็เฮาเก็บแล้วเพิ่นก็ลงมาหานำหาเฮามาเว้ากับเฮา
ครับผม
ว่าว่าเอาอันเพิ่นเอิ้นอีหยังพระมากบ่เหรอแนวเฮาแนวหามมันน่ะแบบเพิ่นนั่งหั่นน่ะ
อืม
คือจะเฮา
เพิ่น
อ๋อ
เบิ่งหนังจักรวงศ์วงศ์หั่นน่ะ
เฮาก็ได้ไปหามเพิ่น
อ๋อ
แม่น
โอ้
เพิ่นลงมา
หามขมาดขมาดครับผมครับ
เออ
ใส่ชุด อั่น แบบใดจ้ะ
เพิ่นใส่สุดใส่ใส่ผ้ากระเบนสีขาวแล้วก็หัวแหลม
เทวดา จง โจงกระเบน โอ้ ใส่ อั่น หมวกแหลมแหลม
จ้าเสียบเพิ่นเสียบเพิ่นนุ่ง
แล้วก็ สร้อยสังวาลบ่
แม่น
อืม บ่ บ่ใส่เสื้อ
จ้าเพิ่นเพิ่นย่างมาหา
ป๊าด ฝันดีแท้ <chuckles> ฝันดีเนาะจ้ะเนาะ
แม่นมันอ่านอยู่ในหันก็ดี
ค่ะ
เพิ่นนั่นเพิ่นว่าหามไปไว้พุ่นดูว่าซั่น
อืม
หามไปย่างไปเรียกตะกอนก็ว่าโปงมองไหนเนาะไปเอ้าเว้าก็เว้าเพคาหั่นตัวว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอกเฮาบอกเฮาก็เลยเว้าเพคานำเพิ่น
ค่ะ
บ่เคยเว้าจักเที่ยเราก็บ่เคยฝันแบบนี้แบบเพิ่นไปเอ้าสิเอาไปวางไว้ไสนี่จ้าสิลงหม้องไหนล่ะเพคาว่าซั่นเอาไปไว้หม้องเก่าว่าซั่นมาหม้องเก่า
อืม
อืม
หม้องใดเนาะบาดนี้นั่นน่ะทางเก่าหั่นล่ะหม้องย่างมากายมาหั่นว่าซั่นก็เลยโค้งมาหม้องเก่ามาวางไว้
เลขตัวเก่าสิยังตัวหนึงตัวว่าตัวเก่า
ค่ะ
นั่นแล้วว่ามาพิจารณาเอาว่าตัวใดแต่ว่าเฮานี่มัก
บ่เลยเอาไว้มันเก่า
มักเก้าสี่นี่ละตีเพิ่นน่ะ
อืม
เจ้าของก็น้ำสี่เนาะ
ค่ะ
อืมตีเป็นเก้าสี่มันบ่ครับอืมครับแม่บัวตีเป็นเก้าสี่
แม่นจ้ะ
เทวดาเพิ่นอยู่สูง
เนาะ
แม่นฝันว่าเพิ่นลงมาบอกกับเจ้าของพร้อมนิมิตดีได้ฝันน่ะ
ค่ะ
โอ้ยก็นี่มีดีเนาะคนจังได๋สิฝันถึงเทวดาเนาะ
เอออ่านแล้วตำราน่ะนี่เลขในตำราของเพิ่นก็เลย
อ๋อ เลย
เทวดาลงมานี่
อืม เลยไปเบิ่งเลขเทวดา
ในนี่ จ้ะ
ที่เลขมันเก้าสี่เนาะเก้าสี่
แม่น
ค่ะ
มันเป็นเลขสามตัวมันมีสองนำนะ
สองเก้าสี่
เก้าสี่
อืม
แปดเก้าสองสี่เจ็ดสี่บ่ครับตัวหนึ่งครับ หรือเจ็ดยัง
เจ็ดเก้า
โอ้เจ็ดเก้าครับ
อืม
สองเก้าสี่ครับท่านผู้ชมครับ
จ้ะนี่ล่ะความฝันมากน่ะ
โอ้แม่บัวเราตีออกมาแล้วคือแปดเก้าแล้วก็สองสี่เนาะ
จ้ะ นี่เป็นงวดที่อันสี่เด้อนี่เด้อ
อันนี้เป็น
โอ้ที่ฝันนี่บ่ครับ
ค่ะ
จ้า
งวดที่สี่บ่ฝันฝันเขาตลอดแม่นบ่นี่
แมน ฝันเข้าตลอดเลย
โอ้ยเอาตะกี้คือบ่บอกไปพ่อกันอยู่เรื่อย
อืม
อ่ะ
ก็เล่าให้หมู่ฟังอยู่เด้อ
ยกให้เพิ่นเบิ่งเนี่ยแม่บัว
แต่ว่าหมู่บ่บ่สนใจแม่นบ่
บ่แม่บ่
มึงบ่สนใจ
แม่บัวยกจังซี่นะโอ้ยเขียนดอก
ครับผม
มึงบ่สนใจแล้ว
เขียนดีกว่าเนาะ
ยกมาทางพี่นะคุณแม่ครับ
เนาะแม่นๆเขียนเอาให้ให้แม่นี่เขียนก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนตัว
แม่นี่เขียน
อืมครับ
ใหญ่ๆชัดๆดีกว่า
สองเจ็ดเอา ผมก็เขียนสองเก้า
โอ้ยจนงวด
เอา
สี่
ที่สี่วะนี่แม่
งวดที่สี่ดินี่
งวดที่หนึ่งที่สองที่สามกับฝันได้เป็นโตจังซี่ล่ะวัดติ
แม่นตีเอา
เราเตียวเข้าสู่
เออ
อืมเข้า
เที่ยวสันแล้วว่า
เข้าสามงวดแล้ว
แม่นนี่งวดที่สี่
อืม
งวดเจ็ดหากับสอนให้หมู่ฟังว่ารถแต่ของลงน้ำดิปานนั้น
สองเจ็ดสี่สองเจ็ดเก้านะ
กลัว
สอง
ก็ฟันแม่นแต่ดิ
สองเก้าสี่
สองเจ็ดเก้า
สอง
สองเจ็ดเก้าวะ
เจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้ามันสี่มัน
โอ้สองเจ็ดเก้า
อย่าว่า
เขียนมันเห็นว่าแตะเลขสี่ผู้ใดก็ได้
สองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าเขียนดีๆ
นี่
มันสิมาเก้าสี่ยัง
ด้วยเออ
นี่แม่นบ่แม่บัว
ว่าเลย
อันเก่า นี่เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ล่ะ
อืม
มันนี่สามตัวเนาะแม่บัวเนาะ
แม่น
เก้า
สามตัว
เลขสามตัว
สองเจ็ดเก้า
สามตัว
สองตัวเก้าสี่หกสี่
เจ๊ก็ฟันย่ำสองเที่ย
สอง เจ็ด
แม่นแล้ว
วันย่ำ
เก้า
อืมแม่นแต่ถ้าย่ำตอนมื้อสุดท้ายแฮ่งคักเด้อ
สองเทียติครับ อ๋ออันนี้ขนาดนี้ก็มั่นใจแล้วเนาะครับเนาะ
มาจ้ะแต่งวดอันเห็นว่าฟันว่าอันพระจระเข้มาคาบขานบ่มื้อ
แปดเก้า
ครับผม
สุดท้าย เพิ่นยังเสียดายคัก <laughs> ซุมมัน
โอ้เป็นคนฝัน
จจระเข้
โอ้นี่ตัว
แม่น
คาบขามันเป็นเจ็ด
เก่า
เป็นเจ็ดอย่าง
ก็ฟันแม่นเลย
จ้ะแม่น
ตัวเก่ามาอีหลี
เพราะว่าเพราะว่าตัว
เอาจับไปให้
ตัวเก้ามาก
เก่า
เออ
ว่า
ยกขึ้นอีกเด้อ เออนั่นล่ะ
เก้าเจ็ดบ่ เก้าสอง
นี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะ
โอ้ยแม่บัวเราก็คือจัง
แม่บัว
เฮ็ด
ฝัน
ฝัน
เฮ็ดเหยียดเหยียดนะ
อืม
มันอยู่เออ
เออจับส้นหัวเออ
เออ
จักงวดติดแล้วก็ค่ะ
นี่งวดที่สี่จ้ะ
นี่งวดที่สี่
งวดที่สี่มาเนี่ย
จ้ะ
ฟันถือฟันแม่นมาแล้วสามงวด งวดนี้งวดที่สี่
นี่
อืม
บางคนเพิ่นก็เอาไปซื้ออยู่
อืม
น้ำมันก็ได้
มามามุมนี่นะบัด
มันถูกอยู่
เก้าหก
พ่อกันดูดูดอกก็แม่บัว แต่ว่า
เก้า
อีกหน่อยหนึง
หัน ก็บ่ได้ไปเอาแนวทางเรามาให้
สองเก้า สองเจ็ดเก้า
เอฟ ซีเนาะแต่ก่อนก็ได้ ก็เคยเอามาอยู่แต่ว่าโดนบ่ได้ติดตามเรานะ เอาไว้นิ่งๆก็ได้แม่บัวไว้นิ่งๆเพิ่นสิ หมุนกล้องหาเอาดอกครับ ครับโอ้ยขอบคุณ
จ้ะ
สองจับนิ่งๆแล้วครับผม
หลายๆครับ
เก้า
พี่น้องเอฟ
อืม
ซี เพิ่นเบิ่งเพิ่นสิได้ตาม
ครับแม่บัวฝัน
เดี๋ยวค่อย
นะครับผม
ดึงเนาะค่ะให้
ฝัน
เบิ่งไปทีละกล้องก่อนนะคะ อ้าวแต่อันนี้อีหยังนี่ค่ะ
นั่นล่ะเราเขียน
เอาเขียนใส่
เขียน
ไว้
ลอตเตอรี่มาจังว่าพักกันในมาเดาตัวเลขเล่าอยู่ในจุดสี
ไว้เขียน
อ๋
<laughs>
แดงๆนี่เล่าเขียน
อเราเขียนใส่นี่มาอันนี้เป็นใบลอตเตอรี่เก่า
แม่น อืม
แม่น
นี่เลขท้ายตัวไหนล่ะอยู่
ระวังออกใบลอตเตอรี่
ระวัง
หั่นนะ
เก่าล่ะ
ออก แมนระวังออกนี่อยู่นี่เด้อเอาแต่ห้าสี่แปดโอ้อันงวดน้องนั้นมันสี่ห้าแปดเนาะค่ะ
อืม ครับ
แม่บัวฝันเห็นเทวดาเนาะค่ะขึ้นแรกนะที่สัมผัสแม่บัวแม่บัวตีเก้าซี่กับหกซี่หกซี่นี่หันหัวเลขเก้าแม่นบ่แม่บัว
จ้า
เจ็ดเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
ค่ะ
อืมแต่ที่จริง
บัดนี้หลังจากที่ฝันเห็นเทวดาแล้ว
อืมหกสี่ก็หกสี่ก็มักอยู่
ค่ะ
หกสี่
ตอนให้ไว้น่ะเนาะหกสี่ก็มีเนาะ
จ้า
แม่น
เลขสามตัวเจ็ดโอ้สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้า
แม่บัวหันมาทางนี้แป๊บหนึ่งนะคะโอเคค่ะเดี๋ยว
ครับผม
เป็นไงอาจารย์
ขอไป
จะนั่งเอาเลขอยู่ป่ะ
อาจารย์มานั่งสัมภาษณ์น้ำแม่บัวด้วยเอา
จ้า
จ้ะ
เจ้าคือหูจักบันถามก็ได้บัน
นี่ก็เป็นตัวเลขเนาะค่ะจากแม่บัว
พูดแกงวันลิ้น
นะคะที่เป็นเลขตอนแรกกับฝันก่อนเนาะค่ะฝันแต่ตองวดแม่นบ่ค่ะ
โอ้เราย่างไปเบิ่งแม่นบ่ แม่นเพิ่นมักเรารักมักแค่
จ้าฝันตองหมดเลย
ฝันตองวดว่าเทวดาเพิ่นมาโปรยท่าน
เราสิอวดเรามาถาม
จ้า
แม่บัวก็ไปเก็บเอา
แม่น
พอเก็บเอาแล้วปุ๊บเพิ่นเพิ่นลงมาหาแม่บัว
กินเราดีตัว
แม่นจ้ะ
ก็ได้มาเว้ากับแม่บัวบ่ค่ะ
มาหามมาหามเล่า
เว้าเพิ่นลงมาเว้าเลย
มักเราแต่ใดอาจารย์
เว้าเพิ่นเว้าอีหยังกับแม่บัว
ก็บอกว่ามาหามเพิ่นหั่นน่ะ
โอ้เพิ่นบอกให้แม่บัวไปหามเพิ่นแม่บัวก็เลยได้ไปหาม
เออ ได้ไปหามฮอดเพิ่นพุ่นล่ะ
ค่ะ
อืม
ได้เว้านำเพิ่นแล้วก็หามเพิ่น
ค่ะ
ฝันดี
แบกเพิ่นไป แบกกลับมาไว้หม้องเก่าว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
แล้วตัวเลขเก้าสี่หกสี่เนี่ยแม่บัวมาตีแบบใดค่ะ
หกสี่นี่แม่อันมักนะ
สิเว้าสู่ฟัง
ค่ะ
เพราะว่าแต่ว่ากับเลขเก้ากับเลขหกมันก็กันกลับหัวมันก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้ว
จ้า จ้า จ้า
กินเหล้าเมา
แต่บัดนี้แม่บัวก็เลยไปเบิ่งในทำนายฝันบ่ค่ะหรือว่าเพิ่นบอกตัวเลขนำ
แต่ที่ฉันกิน
อันนี้มันเพิ่นบ่ได้บอกเดิตัวมึงทำนายฝัน
ไปเบิ่งทำนายฝัน
อ๋อแม่บัวไปเบิ่งในทำนายฝันก็เลย
แม่น
ฝันเห็น
อืมเพราะว่า
ได้ตัวเลข
เทวดา
มันฝันยามใดมันมีทุกเที่ยเปิดยามใดน่ะ
อ
ค่ะ
เปิดเบิ่ง
ืม
แม่ดุดบ่
เขา
ก็เลย
ค่ะ
เขาพรรษาคือ
คิดว่าบ่พลาดไป
ค่ะ
เจ้าออกพรรษา
อ่า
ก็เลยเข้าไปเบิ่งในทำนายฝันก็เลยได้
แม่ดุดเอาท้ายคลิปเอา
จ้า
เลขมงคลคือเก้าสี่เนาะค่ะ
บอกซื่อๆเราอยู่
ออกไปก่อนเนาะ
เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะเป็น
ผมกินเรา
จ้า
หกสี่สามตัวสองเจ็ดเก้าเนาะค่ะและสองตัวก็จะมีในทำนายฝันจะมีแปดเก้าสองเก้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะ
โนต้องไป
จ้า
นี่นะคะแต่ว่ากับสองตัวก็ดึงออกมาจากสามตัวกับเบิ้งเขียนหลายซื่อๆแต่ว่าสังเกตดีๆเลขก็จะบ่หลายตัว
ก็เลขอยู่ในสามตัวนั่นล่ะ
เนาะค่ะ นี่ก็เป็น
เก้าซี่นี่เป็นเลขมากอยู่ในใจแต่ใดแล้วบัดนี้ก็เลยมาฝันเห็น
แม่นจ้ะมักคักแล้วล่ะ
เทวดาเรามักแต่ใด
ค่ะ
มาแต่
เออแต่มาแตะฝันพุ่นล่ะมักแต่ฝันพุ่นแล้ว
ค่ะ อืม
ค่ะ
ตีเอาน่ะ
แต่ว่าคันฝันจังซี่ว่าแม่นแล้วมันบ่แม่บัวปกติแล้ว
คิดว่ามัก
โอ้ยเนี่ยเนี่ย
แม่น
บ่พลาด
ดีใจเฮิบเฮิบอยู่ติ
แต่ในใจนะฮึบๆอยู่
ดีเป็นดีใจแล้ว
แต่ว่าฝันมื้อที่สองก็ยังว่าฝันว่าเพิ่นเอาเงินมาให้
อืม
แต่ว่าได้แล้วฝันท่านฝันว่าจั่งซี้นี่ถูกเปอร์เซ็นต์เลย
นะมามุม เอามามุมนี้อีกแน่แม่บัวป่ะนี่เฮียงมามุมนี้นะครับ
ค่ะ
ท่านฝันว่าเขาเอาของมาให้นี่แม่นคัก
เดี๋ยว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  จับไหมจับไหมมันอยู่มันอยู่
จับทั้งเทิงคุณแม่บัว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมบ่ได้ มุมกล้องน้ำมู
อืม พอดีบ่นี่
ครับ
คือเที่ยวเคยเห็นเพิ่นเอาเงินมาให้นี่ ถูกโลดเด้
โอ้คันแม่นฝันว่าเอาเงินมาให้นี่มันถูกรถติครับ
เป๊ะโลด แม่น
โอ้งวดนี้ก็ถือคักแล้วเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะครับเพราะว่าแม่บัวถ้าเรา
มั่นใจตัวใดหลายแม่บัว
เออเอาตัวนัก
มั่นใจเก้าสี่พี่แหล้ว
ตัวเด่น
เก้าสี่นะครับพี่น้องเก้าสี่นะครับ
อ๋อ เก้าสี่เก้าสี่ตัวเด่นของเราเด้อพี่น้อง
เอาขีดเส้นใต้ให้แน่แม่บัวขีดเส้นใต้เก้าซี่ให้แน่
มั่นใจเก้าสี่นะครับเก้าสี่นะครับ
ตัวใดมัก ขีดให้แน่ วงกลมให้แน่
เก้าสี่เก้าสี่เด้อ
เก้าสี่ก็เอาเจ็ดเก้าสี่พุ่นแหล้วเนาะ
ต้มไก่หมูของหวาน
เจ็ดเก้าสี่
เบิ่งวงกลมสีแดงเด้อพี่น้อง
วงกลมสีแดง
เก้าสี่ครับ
ครับเอาขอบคุณแม่บัวหลายๆที่ให้แนวทางนะครับจักงวดแล้วบ่แม่บัว
หน้าว่าจะเลี้ยง
งวดที่สี่
งวดที่สี่แล้วเด้อพี่น้อง
อืมงวดที่สี่ครับงวดที่สี่ครับเอา
โรงเรียนแต่ว่ากินบ่กิน
งวดที่สี่เลยแหละค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
เอาขอบคุณแม่บัวหลายๆครับให้โชคให้มานำกันเด้ อครับสวัสดีครับ
อ้าวปู่เยี่ยมอำลาพาจากนะครับคลิปแม่บัว เม่นมาเลยครับมักน้ำบัว เลขเก้าสี่แม่บัว กดไลค์กดแชร์ให้ปู่เยี่ยมเด้อครับเม่นตอบมารัวๆเลยครับ อำลาพาจากซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ
จะเบิ่งมือสุดท้าย